สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิต <laughs> อีกวิธีในการกำจัดขี้นกนะครับ พอดีเพิ่งโดนมาแล้วก็มาเห็นอีกทีตอนจอดแล้วมันแห้งนะครับ ทีนี้ จะมาดูว่ามันจะเอาออกแบบไหนยังไงใช้อะไรบ้าง แล้วก็หลังจากเอาออกแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูเลยว่าสิ่งที่เราจะใช้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่2อย่าง นะครับ ก็คือ ฟองน้ำล้างจาน ชุบน้ำหมาดๆแล้วก็ผ้าแห้ง นะครับ ผ้านุ่มๆผ้าแห้ง ก็ <coughs> มาดูกันเลยครับผมว่าจะจัดการยังไงนะครับ ก็เอาผ้าเอาฟองน้ำนะครับ หมาดๆนะครับ มาเช็ดๆวนๆถูๆนะครับ เบาๆนะครับ นะครับ ออกไปแล้ว นะครับ คราบขี้นกออกไปแล้ว นะครับขี้นกออกไปแล้ว ก็ทำความสะอาดอีกสักเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไร หลังจากเรา เอาคราบออกไปแล้ว อันนี้ลองสังเกตดูนะครับ มันจะไม่มีคราบ ที่เป็นคราบฝังแน่นนะครับ นี้ หลังจากเราเอาคราบออกแล้วก็เอาผ้าแห้งเช็ดอีกทีหนึ่ง พอดีทำกลางแดด ถ้าเช็ดน้ำช้าไปเดี๋ยวรถจะเป็นคราบนะครับ มันจะเช็ดยาก อันนี้เรียบร้อย เห็นไหมครับ ขี้นกที่แห้งเมื่อสักครู่ครับ มันออกหมดแล้ว แล้วก็ไม่มีรอยที่ซึมลงแลกเกอร์ นะครับ นะไม่มีรอยครับ ไม่มีรอย แล้วก็เวลาเอาผ้าแห้งเช็ดเนี่ย เรายังรู้สึกว่าผิวรถยังลื่นอยู่ นะครับ ผิวรถยังลื่นอยู่ อันนี้คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็เมื่อเจอคราบขี้นกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรากำจัดได้เนี่ยครับ เห็นผลเลยว่ามันไม่มี คราบ ฝังแน่นที่ซึมเข้าแลกเกอร์ มันจะไม่มีนะครับ ไม่มีเลยจริงๆ อันนี้ถ้าเกิดว่า ลูกค้าได้ลองแล้วก็ได้ทำอย่างผม หรือว่าได้ติดตามคลิปก่อนหน้านี้ มาตลอดเวลาที่ผมอัพมานะฮะ จะได้เห็นว่ารถผมเนี่ยโดนขี้นกเยอะมาก แล้วก็ พอล้างพอเคลือบไปเนี่ยมันก็หายนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการดูแล ของแต่ละท่านด้วยนะครับ คือบางทีเนี่ยเราเข้าใจว่าท่านจอดรถแล้วท่านก็ไปทำภารกิจประจำวัน คงไม่มีเวลามาเช็คดู แต่ถ้าทันทีที่ท่านเห็นก็อยากจะให้ท่าน ทำความสะอาดโดยเร็ว เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ขี้นกที่มันออกมาเนี่ย มันจะมีในส่วนที่เป็นของเหลวเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่ามันออกมามากแล้วเราทิ้งให้แห้ง อันนี้มันจะแก้ยาก เพียงแต่ว่า น้ำยาเคลือบสีของเราเนี่ยมันไม่ได้ช่วยในส่วนของขี้นกเพียงแต่ว่าการลงน้ำยาบ่อยๆมันจะทำให้ร่องรอย ที่มันฝังอยู่ในเนื้อสีเนี่ยอันนี้มันจางลงน้ำยาเราไม่ได้เข้าไปแก้ไขให้นะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นความโชคดีที่คุณสมบัติของน้ำยาตัวนี้มันทำให้เม็ดสีมันทำงานได้ดีขึ้นเราก็เลยไม่เห็นคราบของขี้นกฝังแน่นแต่อย่างใดคือจริงๆหลังคาผมมาโดนเยอะนะ โดนเยอะมากครับ โดนเยอะมากแล้วก็ผมก็ใช้วิธีเนี้ยทำคือถ้าพอมีเวลาแล้วก็ไม่ลืมนะครับก็จะรีบมาเช็ค นะครับว่ามีขี้นกตรงไหนบ้างถ้าเกิดไม่มีก็เช็ดฝุ่นออก ก็มันจะทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ ทำความสะอาดง่ายขึ้นฝุ่นก็เกาะน้อยแล้วก็เวลาเอาผ้าแห้งเช็ดฝุ่นออกเนี่ยมันจะออกง่ายโดยไม่ทิ้งคราบฝุ่นอะไรให้ติดรถมากมายเหมือนเราใช้วิธีอื่นนะครับ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งวิธีสำหรับการกำจัดคราบขี้นกที่ติดบนรถของท่านนะครับ มันง่ายครับแล้วก็เห็นผล แบบนี้เห็นผลได้อย่างดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคราบฝังแน่นในส่วนของขี้นก หรือก็ไม่ว่าจะเป็นคราบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อเราทำความสะอาดแล้วเนี่ย สีรถของท่านก็จะสวยเงางามเหมือนเดิมเห็นไหมครับ ไม่มี คือไม่มีร่องรอยของคราบขี้นกให้เห็นเลยแล้วก็ ความเงางาม ของสีรถ ก็ยังคงอยู่ความลื่นก็ยังคงอยู่เห็นไหมครับการดูแลรักษารถง่ายๆแบบนี้กับการป้องกัน ที่ดีจากผลิตภัณฑ์ของเรานะครับน้ำยาเคลือบสีสูตรนาโนนะครับ สนใจติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราได้ตลอดเวลานะครับที่ 089-792-0092 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากคลิปสั้นๆอีกหนึ่งคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับในการกำจัดคราบขี้นก นะครับแผลเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อาจจะสร้างปัญหาของท่าน หรือสร้างปัญหากับสีรถของท่านได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ